สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกำลังมืดกำลังค่ำนะครับ บ่าวเฒ่าแจ้งข่าว เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มี เอฟ ซี นะครับผมอ่าเพิ่นถามบ่าวเฒ่ามาหลายนะครับบ่าวเฒ่ามีเพจบอนะครับ แจ้งข่าว เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube นะครับบ่าวเฒ่า Channel นะครับบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ ในเพจ Facebook บ่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่า Channel มีแค่ช่อง YouTube นะครับผมมีแค่ช่อง YouTube นะครับถ้าเห็นในเพจในเฟซถือเป็นเพจปลอมนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่นเอารูปเอารูปบ่าวเฒ่านะครับเอาซื้อบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่า Channel นะครับแล้วก็ไปโพสต์ลงตัวเลข เป็นเพจปลอมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่าวเฒ่าได้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับอ่าแจ้ง เอฟ ซี เพราะว่าถามกันเขามาหลายนะครับบ่าวเฒ่า Channel มีแต่ช่อง YouTube นะครับบ่มีเพจบ่มีอ่าบ่มีเพจเฟซทั้ง Facebook เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นเพจปลอมนะครับ เอฟ ซี เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ถามบ่าวเฒ่ามาหลายนะครับเห็นไปโพสต์ลงตัวเลขนะครับบ่าวเฒ่าจะลงแต่เป็นคลิปนะครับลงแต่เป็นคลิปวิดีโอนะครับบ่ได้ลงเป็นภาพเป็นหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นเพจปลอมนะครับบ่าวเฒ่า Channel ถ้าเห็นในเพจ Facebook เป็นเพจปลอมนะครับบ่าวเฒ่าไปแจ้งความไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่า Channel มีแต่ช่อง YouTube นะครับจะลงเป็นคลิปวิดีโอนะครับผมจะไม่ได้ลงเป็นโพสต์เป็นตัวเลขเด้อท่านผู้ชมเด้อจะไม่ได้ไปเอาตัวเลขของผู้นั้นผู้นี้มาโพสต์ลงนะครับท่านผู้ชมเป็นเพจปลอมนะครับฝากแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube นะครับบ่าวเฒ่านำโชคบ่าวเฒ่า Channel ท่านผู้ชมในเพจ Facebook ไม่มีนะครับบ่าวเฒ่าไปแจ้งความไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามมานะครับยายอ้วนกินข้าวยังยายอ้วนกำลังกินข้าวไปดูหมอลำไหมวันนี้เมื่อนี้พอไปท่านผู้ชมเมื่อคืนสอดแจ้งนะครับอยู่ข้างบ้านท่านผู้ชมนะครับเพิ่นมีบุญใหญ่นะครับฉลองสิมฉลองโบสถ์นะครับหมอลำคณะใหญ่สองวงนะครับเมื่อคืนสอดแจ้งอากาศเย็นอากาศหนาวท่านผู้ชม <laughs> เอาเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมจะพาไปถามเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งตรงๆนะครับก็ถือว่าต้นปีก็ถือว่าเดินดีเข้าตรงๆหาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอานะครับแจ้งข่าว เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับในเพจ Facebook ไม่มีนะครับบ่าวเฒ่า Channel ไม่มีเพจ Facebook นะครับบ่าวเฒ่าจะลงแต่เป็นคลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube นะครับผมจะบ่มีโพสต์เป็นตัวเลขได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่าวเฒ่าไปแจ้งความไว้แล้วนะครับเอาไปบ้านเจลอตเตอรี่ขั้วมาลงปงเปงอ่า เอฟ ซี เพิ่นถามบ่าวเฒ่ามาหลายท่านผู้ชมแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งนำอ่านะครับบ่าวเฒ่าไม่มีเพจเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอืม เอาเมโมกับยูนิตตัวนี้
มันจะเหลือเนาะ รอบางเขาอยู่
<laughs> เอา ครัวมาลงปงเปงนะครับเจอกันยามเย็นอ่าอยู่ครัวได้มิเอ่อเฮ็ดเมนูอย่างท่านผู้ชมเจ สวัสดียามเย็นครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้มาขึ้นไปเบิ่งหมอลำมวนบ่
ม่วนอยู่แต่ว่าอยู่โดนเมื่อไรปวดขาบ่เฒ่า
ปวดขาเออ
เลยส่วนบ่าวเฒ่ามาเต็มเว้น
อ่าเอานะครับ บ่าวเฒ่ากับฝากแจ้ง เอฟ ซี นะครับบ่าวเฒ่าไม่มีเพจ Facebook นะท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel นะครับในเพจ Facebook บ่าวเฒ่า Channel ไม่มีนะครับบ่มีโพสต์เป็นตัวเลขได้อท่านผู้ชมเด้อ คือเพจปลอมนะครับบ่าวเฒ่าเดินทางไปแจ้งแจ้งความตำรวจไปแล้วเออเดินทางไปแจ้งความ
ไปแจ้งตำมาแล้ว
แจ้งความตำรวจแล้วนะครับบ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะครับเพราะว่า
จ้ะ แมน
เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายอ้าวเห็นบ่าวเฒ่าโพสต์ลงตัวเลขบ่มีได้อท่านผู้ชมเด้อมีแต่ลง
เห็นบ่าวเฒ่า
มีแต่ลงเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ช่อง YouTube นะครับบ่าวเฒ่ามีบ่าวเฒ่านำโชคกับ
กะ
บ่าวเฒ่า Channel ที่ทางช่อง YouTube
กะมี เอฟ ซี โทรมาถามเจก
อ่า
เจคือกัน ว่าบ่าวเฒ่ามีเพจบ่เจกะ ว่าบ่มี
อ่าเป็นเพจปลอม
มีคนเอ่อโทรมาถามเจน่ะ
ครับ เขาเอาซื้อเอารูปบ่าวเฒ่า Channel นะครับไปเฮ็ดเป็นเพจปลอมท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาแจ้ง เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับถ้าพ่อในเพจ Facebook กลับไปกดไลค์ นะครับบ่าวเฒ่าไม่มีเพจ Facebook
ค่ะ
อ่ามีแต่ช่อง YouTube
บ่าวเฒ่าเพิ่นแจ้งข่าวมาด่วนๆเลยนะท่านผู้ชม
อ่า นะครับเอามื้อนี้เมนูหยังเจ้เมนูเย็น
เอาในเจ๊สิปิ้งปลาทู เจ๊หนึ่งเฮาไว้แล้ว
ปลา ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ปลาทูใหญ่บ่าวเฒ่าซื้อมาจังได
ปลาทูใหญ่ นะครับปลาทูใหญ่ อ่า
นี่ก็นึ่งข้าวเหนียว
อ่า
ครัวมารงโปงเปง
คั่วมาลงปงเปงท่านผู้ชม
อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวโอ้อันนี้ปั้นปั้นไผ่ขี้ริ้วเอาลงก่อนลืม
อ่า อ่าปลาขี้ริ้วกับปั้นปะเจทำความสะอาด
ปั้นปั้นซี่นี่นะ <laughs> มันว่าง
ปิ้งใส่กรอก
ค่ะ
ปิ้งปลาทูใหญ่
ใส่พริกดิบ
อ่าใส่พริกดิบ ปิ้งปลาทูใหญ่
ค่ะ
ปิ้งใส่กรอกตำบักหุ่ง
ค่ะ
เอา นะครับ เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายเจตกใจยังนะเจ
ตกใจว่ามันลืมโทรศัพท์ไปใส่กระทะอยู่หันโอ้ยแม่หมูก็เลยจนจนตกใจ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมเอาเจยับอันนี้ไปนะ
ค่ะ
นะครับเลขดัง เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย
เด้อ เจ๊เอาเขาเดี๋ยวเด้อ
อ่าเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวจะไปนั่งเขียนอยู่พุ่นอยู่แล้ว
ฮะ โอ้
อ่าจะไปถามอยู่พุ่น
ค่ะ
นะครับงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งตรงๆเลขดัง นะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยต้นปี เดินดี มาตรงๆท่านผู้ชมหาหนึ่ง อ่า น้องไส้ลูกสาวเจจากเมืองเลย
ค่ะ
อ่า เพิ่นส่งมาให้ยังเจ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วอยู่ในโทรศัพท์น่ะ
อ่า ถามเจบางตอนเย็นนี่แหละท่านผู้ชมบังเขามา
ค่ะ
บอกว่าเจอ่าถามน้องไส้ในเด้อเพิ่นได้หรือยัง
ได้แล้ว
เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย
ได้แล้วค่ะ
เป็นตัวเลขที่จากเมืองเลยเขาเจ้าหาลอตเตอรี่กันหลาย
แมน
งวดที่ผ่านมานี่ หาหนึ่งก็ถือว่ามาตรงของเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
อ่าหาลอตเตอรี่เขาเจ้าก็หาลอตเตอรี่ตัวนี้หลายน้องไส้ว่า
แมน
มาห้าหนึ่งตรงๆได้มาแล้ว
ดังแฮง ได้มาแล้ว
เอา เดี๋ยวจังไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปเจ๊
ค่ะ
ยัง อ่า
กระโปรงสิ
ยางสารวนกันอยู่เนี่ยละอ้อมกันอยู่นี่ท่านผู้ชมอ่า
ได้เจ๊เบิ่งใน
เอา
เจ๊ก็บ่ค่อยคล่องโทรศัพท์ปานใดดิ
อืม
เจ๊ก็เออเอออยู่
เปล่าลงให้ เอฟ ซี พอเพิ่นถามมา อ่า
นี่ค่ะบ่าวเฒ่า
อ่า อ่านี่ครับ นี่ครับเลข
ให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเป็นผู้เว้าสู่ฟังนะคะ
เดี๋ยวได้ครับเด้อ
น้อยบ่
เดี๋ยวนะครับ เสร็จละ นี่ บ่แมน ได้ละเอาให้เจเบิ่งให้ไม่ดู
มันมันอันเฟซมันจะมีสองอันบ่าวเฒ่าจักมันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
ไอ้ที่น้องไส้ส่งมาให้
นี่ค่ะ
อืมเอานี่ท่านผู้ชม มันคือขึ้นใน story อย่างนี้ เอาท่านผู้ชมนี่ เลขกระแส หนึ่งหกสองห้าหกแปดเจ็ดเก้าแปดห้าอันนี้เลขกระแส เลขดังหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าศูนย์แปดเก้า อ่า อันนี้เลขดังเลขกระแสเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่า
เจ็ดตัวน้อย
เขียน อ่าเพิ่นว่าให้เพิ่นให้เขียนตัวใหญ่ๆให้เจ้
ค่ะ
อ่า อันนี้ที่เพิ่นส่งมาให้มื้อนี้เนาะ อ่า ไอ้งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาไอ้ นี่แหละครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้อันนี้งวดที่ผ่านมา ห้าหนึ่งตรงๆนะครับผม
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ เลขดังนะครับเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับเลขดังก็มี หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าห้าศูนย์แปดเก้า นะครับเลขกระแสหนึ่งหก สองห้า หกแปด เจ็ดเก้าแปดห้านะครับงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมามาห้าหนึ่งตรงๆนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับน้องน้องไส้ลูกสาวเจลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
เป็นแผงอยู่เมืองเลยนะครับเป็น ที่ปัญหา
แม่นค่ะ
ลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่ง อ่านี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เลขกระแสเลขดังจากเมืองเลยนะครับท่านผู้ชมอ่า ส่งมาให้ด่วนๆอ่านี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ เป็นหน้าทางนะครับหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับผมงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งตรงๆนะครับคันหาลอตเตอรี่ไว้กันมานะมา เลขท้ายนะครับ เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง คำมาบานเท่าอากาศเย็น
เย็นนั่นแล้วบ่าวเฒ่ามื้อนี้ก็ฮ้อนโอ้แต่ว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานอยากเย็นดิ
อ่า อืม
แม่นบ่มื้อนี้อยากฮ้อน
มือนี้ปิ้งใส่กรอก
ปิ้งใส่กรอก
ปิ้งใส่กรอกปิ้งปลาทูใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ตำบักหุ่งอ่าไม่กินข้าวแรกน้ำกันนะครับแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าว
ตำบักหุ่ง แต่ว่าส่วน
เอฟ ซี นะครับอ่าเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถามกันเข้ามาหลาย นะครับบ่าวเฒ่า Channel นะครับมีแต่ช่อง YouTube นะครับ
ค่ะ
ถ้าเห็นบ่าวเฒ่า Channel ใน เพจ Facebook นะครับคือเพจปลอมนะครับท่านผู้ชมอ่าบ่าวเฒ่าจะลงแต่เป็นคลิปวิดีโอที่ช่อง
ค่ะ
YouTube ถ้าเห็นเป็นอ่าโพสต์โพสต์เป็นรูปภาพเป็นตัวเลขนะเพจปลอมได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่าวเฒ่าไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่เป็นเอาตัวเลขของผู้นั้นผู้นี้มาลงนะครับ ที่โพสต์เป็นตัวเลขนะครับที่โพสต์เป็นตัวเลข
ค่ะ
อ่าเพราะของบ่าวเฒ่าจะลงเป็นแต่วิดีโอนะครับที่ช่อง
แม่น
YouTube
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแต่เห็นเป็นโพสต์ของตัวเลขผู้นั้นผู้นี้คือเพจปลอม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเป็นเพจปลอมนะครับอ่าบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube นะครับบ่าวเฒ่า Channel อ่าเอา
เอาแจ้งให้ทราบ
แคป แคปหน้าจอนะครับจากเมืองเลยนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับเลขดังหนึ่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 งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าศูนย์แปดเก้าเลขกระแสหนึ่งหกสองห้าหกแปดเจ็ดเก้าแปดห้านะครับบ่าวเฒ่าก็ได้ไว้แล้วนะครับเลขกระแสหนึ่งหกหกหนึ่งอ่าเอาขอบคุณน้องทรายจากเมืองเลย
ตัวกันนะคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจลอตเตอรี่เอามากินข้าวแรกน้ำกันท่านผู้ชม
ขอบคุณเจลอตเตอรี่นะคะ
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
เขาแลกน้ำกันค่ะ